สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะมาทำยำไข่ดาวนะครับ นี่นะครับตอนนี้แม่เอาไข่ดาว มาทอดในกระทะแล้วครับ
ไปทีเดียว
นี่นะครับ ทอดให้สุกก่อนนะครับ แล้วเอาไปยำนะครับ เมนูง่ายๆนะครับ แต่ว่าอร่อยนะครับ นี่นะครับ กลิ่นหอมน่าทานนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ จะให้กรอบหน่อยก็ได้นะครับ แล้วก็ไปยำนะครับ เมนูไข่นี่ก็ทำได้หลายอย่างนะครับ แล้วแต่ว่าจะ เอาไปทำเมนูอะไรนะครับ ดัดแปลงได้หลายอย่าง เดี๋ยวใกล้สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวแม่ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ เหลืองกรอบนะครับ เดี๋ยว ตักใส่จานนะครับแล้วเอาไปยำนะครับ แม่ตักใส่จานก่อนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปยำนะครับแล้วก็มีผักด้วยนะครับ นี่นะครับ พร้อมผักนะครับ นี่นะครับ แม่ เอา พริก ที่เตรียมไว้นะครับมายำแล้วนะครับ พริกน้ำปลานะครับ แล้วก็มีหอมด้วยนะครับ
ผสมหมดแล้วอ่ะ
ผสมเรียบร้อยนะครับ
ผสมถ้วยแล้ว
แล้วก็ใส่ แตงกวานะครับ แล้วก็หอมใหญ่นะครับ
ใส่หอมแดง
หอมแดงด้วยนะครับแล้วก็จะมี ต้นหอมผักชีด้วยนะครับ ยำง่ายๆนะครับ ไข่ดาวก็ยำได้นะครับอร่อยนะครับ ครับ แม่ใส่น้ำยำไปนะครับ ไข่ที่ทอดเมื่อกี้นะครับเอามายำนะครับ นี่นะครับ ให้ดูนะครับ น่าทานมากเลยนะครับ เดี๋ยวแม่ใส่ ต้นหอมผักชีไปหน่อยนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ใครชอบทานผักก็ใส่เยอะๆได้นะครับ นี่นะครับ
แตงกวา
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวแม่ เพิ่มเติมนะครับ ใส่แตงกวาเพิ่มไปนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับใส่ผักได้นะครับ
พอ
โอเคครับ
กินแตงกวากินแล้วก็
เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ยำไข่ดาวนะครับ
เรื่องใส่
หน้าตาน่าทานเลยนะครับ แซ่บๆอร่อยนะครับ นะครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับ เมนูง่ายๆนะครับ แต่ว่าอร่อยและมีประโยชน์ด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องวินัย ธรรมบวร Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับว่าจะมีเมนูอะไรนะครับขอบคุณมากครับ